สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับกับกัปตันเมธกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ช่องให้ความรู้กระบองเพชร by MM-CACTUS นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านมาชมเจ้าไดโนเสาร์กล้ามโตต้นนี้นะครับนี่ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นอย่างนี้นะครับ ก็คืออาจจะมองว่าไม่ค่อยสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดรูปนะครับ ถอดรูปเจ้าต้นนี้กันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ว่าต้นจริงเขาจะสวยไหมนะครับ จริงๆผมถอดไปแล้วครึ่งนึงนะครับ แต่ผมขอยังไม่ถ่ายให้ชมนะครับ ขอถอดให้เห็นนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ว่าจริงๆแล้ว เขาจะสวยไหมนะครับ แต่ถ้ามองจากตรงนี้เหมือนหน่อเขาเยอะมากนะครับ แล้วก็บังต้นแม่ไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าต้นจริงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองเด็ด หน่อเขาออกนะครับ ครับ นี่นะครับ เริ่มเห็นกล้ามแล้วนะครับ เนี่ย มีกล้ามนิดๆนะครับ เดี๋ยวลองถอดอีกนะครับ โห มีลายด้วยนะครับ ลาย เดี๋ยวลองถอดสองหน่อนี้ออกนะครับ ปั๊บ เฮ้ย เริ่มจะสวยแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวขอถอดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถอดหน่อนี้ออก ถอดหน่อนี้ครับ โอ้ย เริ่มเห็นแล้วนะครับ สวยมากนะครับ โห ชัดเลย นี่นะครับ สวยจริงๆนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ตอนแรกนึกว่าไม่ค่อยสวย เดี๋ยวดึงหน่อนึงนะครับ ตอนแรกมองไม่เห็นเลยนะครับ ว่าความสวยเขาเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ถอด หน่อออกหมดนะครับ สวยดีครับ สวยจริงๆ นี่ หมุนโชว์ตัวนะครับ นี่นะครับ พอถอดหน่อเขาออกไปหมดแล้วก็เผยความสวยงามให้ชมนะครับ สวยมากๆเลยนะครับตอนนี้ นี่ ไดโนเสาร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเขาก็จะออกหน่อนะอันนี้นี่ยังเล็กอยู่เลยกำลังเตรียมออกหน่อกันแล้วนะครับ ต้นเล็กกระจิ๋วอยู่เลยนะครับ อันนี้คือต้นลูกผมเด็ดมาชำข้างกระถางมีรากแล้วนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ออกรากแล้ว เนาะ อ่า ปักไว้เหมือนเดิมนะครับ ดึงมาดูเฉยๆนะครับ นี่อันนี้ก็อีกหน่อนึงนี่ยังไม่ทันโตเลยออกหน่อแล้วนะครับ เขาก็จะบังต้นแม่เหมือนเมื่อกี้นะครับ แต่ต้นแม่เขาสวยจริงๆนะครับ เนี่ย สวยเลยนะครับ ผมก็จะเอาหน่อพวกที่เด็ดมาเมื่อกี้มาชำนะครับ มาชำ ก็ชำลงไปในนี้นะครับ เราก็ชำไปนะครับเนี่ย อันนี้ผมเคยทำคลิปชำไปแล้วเนาะ เดี๋ยวว่างๆจะมาถ่ายอัปเดตนะครับ ให้ชมนะครับ ว่าออกรากหรือยังเนาะ แต่ก็เริ่มทยอยออกไปบางส่วนแล้วนะครับ ทยอยออกรากไปบางส่วน ออกรากง่ายนะครับ เป็นไม้จากไม้เมล็ดจะออกรากง่ายนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ปักไป ปักเบาๆนะครับ กดลงเบาๆ อุ้ย นี่ครับ ง่ายเลย เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็โรยหินสักหน่อยนะครับ เขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูต้นที่ชำไปว่ามีรากอย่างนะครับ นี่ ออกรากแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่นะครับ มีรากแล้วนะครับ มีรากแล้ว เอาติด ขออนุญาตดึงกลับมาชมนะครับ นี่ มีรากมานิดนึงแล้วนะครับ กำลังแทงรากกันนะครับ ปักไว้เหมือนเดิม โอเคนะครับ ก็พาชมไดโนเสาร์ต้นนี้นะครับ ว่าความสวยเขาเป็นยังไง ตอนแรกเหมือนจะไม่สวยนะครับ ตอนนี้สวยแล้วนะครับ พาดูไม้ช้ำหน่อ เดี๋ยวพวกนี้เดี๋ยวล้อออกรากเยอะกว่านี้ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปอัปเดตนะครับ วันนี้ขออนุญาตไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสั่งซื้อกระบองเพชรนะครับ เรามีร้านกระบองเพชรสวยๆ ราคาถูกๆ แปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ มีทั้ง Shopee ลาซาด้า นะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ